แล้ว ไปแล้วประธาน ชอบเทิร์นมาจังหวะนี้สตันนิ่งเรียบร้อยโอ้ยไม่ได้อีกแล้วโคมองได้บอลแล้วปั่นเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับผมช่วงนะครับผมก็จะมาลง rank ในดิวิชั่นห้าหลังจากที่เกมเพิ่ง re-rank มานะครับจริงๆก็ re มานานแล้วแหละแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะครับไม่มีเวลาว่าง ได้เล่น rank หรือว่าได้ทำคลิปเลยนะครับช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะเพราะว่าเป็นช่วงเปิดเรียนนะครับ เป็นช่วงเปิดเรียนแล้วก็ ต้องไปเรียนก็เลยไม่มีเวลาที่แบบมาทำคลิปมาหรือว่ามาอัพคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็มีเวลามาทำแล้วนะครับก็จะมา เล่นเกมแรกในซีซั่นนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเอ่อเลือกตัวหรือว่าเปลี่ยนตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งตรงข้ามนะครับว่าทีมเขาตึงแค่ไหนนะ อุ้ยเดี๋ยวมาดูทีมก่อนแล้วกัน ฟิตเยอะอยู่นะโคมองฟิตครับลงเลยกัน ประธานพักก่อนเนาะ โอ้แล้วก็เซคิโอครับลามอสก็ ฟิตนะครับ โอ้โห มีรูทฟานิตาลอยด้วยแล้วก็เมสซี่ครับผม จะมีจูดด้วยนะเขามาในแผนอ่ะสี่สามหนึ่งสองนะครับ มีล็อบโบ มีวารานเดอะบอยฮาแลนด์นะผม ไปฮะหน้าคู่ครับหรือจะคู่หรือจะสู้หน้าสามผมนี่มีสามตัวเลยนะ ไปครับ นะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม ก็ผมก็อยากบอกถึงเอ่อเอ้ยไม่ใช่อยากจะขอโทษตอนนี้เลยก็คือถ้าเกิดว่าในคลิปนะครับมันมีเสียงอ่ะกดหน้าจอที่มันกึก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 นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ถึงตอนนี้ผมจะมีไมค์หูฟังแต่ผมไม่สามารถ เสียบกับ iPhone ได้นะครับก็เลยทำให้แบบว่าเวลาอัดคลิปเนี่ย มันดังกึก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 เวลากดหน้าจอนะครับก็ต้องขออภัยส่วนตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมเกมนี้แล้วกันว่าผมจะเป็นยังไงจริงผมก็ไม่เล่นนานแล้วนะเกมนี้ไม่ค่อยได้เข้าเลยนะช่วงนี้ โอ้โหเขามาที่เอ้ยดาโลผมดักได้ครับเมสซี่เอามาให้ซิโก้ครับ ยังไงเนี่ย หมุนหน่อยละกัน คามิโซเปิดออกมาที่เดวิสครับอ้าวแล้วเขาปล่อยโคมองผมอย่างนี้ ดับทันที แตกออกมา คามิโซโอ้โห จะแปะมาให้ซิโก้ครับแต่ไม่ได้ครับ เอ้ยคามิโซขาหลังดักได้ครับแต่ว่าเขาจิ้มมา รุดฟานิตาลอยแปะเข้ากลางมาคามิโซผมไม่เอาบอลเฉยเลย แล้วจูดเป็นลิงแฮมแทงมาอย่างนี้นานโชดักได้ครับ ซิโก้แทงมาเมสซี่ครับแปะออกไปที่ซิโก้ไม่ถึงครับ แล้วเขาเปิดมาที่เดบรอติดคามิโซผม ซิโก้ครับ แปะออกมา โหยอ้าวจังหวะนี้อ้าวแล้วเขาพลาดครับ โคมองผมขอปั้นไม่ได้ครับอืมเมื่อกี้เขาหลายคนเกินนะ บอลมาที่ซิโก้ขอสตันนิ่งแล้วไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรบอลอยู่ที่เลวานครับไปออกมา เอาบอลยังไม่เคลียร์ บอลยังไม่เคลียร์อย่างนี้เดวิส โอ้โห โคมอง โคมองเป็นตัวที่ไม่ค่อยพิวนะผมรู้สึกว่ามันเร็วอย่างเดียวนะ แต่มันไม่ค่อยพิวเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ โอ้โหเมสซี่ ผมจะพลิกซะหน่อยแล้วลุดฟนิตลอยครับแปะออกมาที่จูดเบลลิงแฮม จูดเบลลิงแฮมมาฝั่งขวายกมาแล้วโอ้โหไม่มีใครครับผมน่าจะยิงเองนั่นน่ะ ไม่น่าใช่ยกนั่นน่ะ โดนแล้วไงเราโดนแล้วไง ยังไม่ได้ยิงเลยครับ ผมขอ ผมว่าจะเล่นดื้อๆหน่อยนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับช่วงนี้นะแต่ก็จะกลับมาทำคลิปแล้วแหละนะครับ จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ จะกลับมาทำคลิปบ่อยๆเหมือนเดิมแล้วโอเค ไปครับ ไปต่อครับ เดอะปอหลุดมาแล้วจังหวะนี้ หลุดมาแล้วนาโชดักได้ครับผม ฮาคิมี่แตะออกมาคามิโซผมดักได้ครับ ไปแคมช่วงนี้คือไปเปิดหม่งเลยนะผมนี่แบบเล่นเปิดหม่งก็คือแบบ ไม่ไหวอะเล่นไม่ได้ โคมองเดี๋ยวมันทัสแล้วสตันนิ่งไม่ได้ครับ แล้วเลวานจิ้มไม่ได้อีกแล้วโคมองได้บอลแล้วปั่นเรียบร้อยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์จากคิงลี่โคมอง มันๆนะเกมนี้มันๆครับ ยิงกันเป็นว่าเล่นนะนี่ดิวิชั่นห้าเนี่ย เป้าหมายผมคือดิวิชั่นหนึ่งนะครับดิวิชั่นนี้นะซีซั่นเมื่อกี้คือไม่ถึงนะครับได้แค่ดิวิชั่นสองนะครับตกมาก่อนนะ ผมก็ยังไม่เคยขึ้นเลยนะดิวิชั่นหนึ่งดาโลครับเพิ่งเปิดได้มาตั้งสามร้อยทองนี่ใช้คุ้มหน่อยแล้วกัน เลวานอ่ะโหหม่งไม่โดน วันบิซาก้า มันมาที่เบลลิงแฮม คามิโซผมไม่ดักเลย แล้วประธานแทงมาแต่ดาโลผมดักได้ครับ แล้วนาโชแทงมาเมสซี่แปะเข้ามาจังหวะนี้ อืมอ้าวไม่มีใครจังหวะนี้ อืม เมสซี่ครับแต่มาที่ประธาน รุดฟันนิตลอยแปะมาอ่าหมดเวลาครับผมสำหรับครึ่งแรกครับเป็นฝ่ายของ ผมนะครับนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมเมื่อยิงแค่ลูกเดียวนะแล้วก็เข้าเลยนะ โอเค ขอเอาเอ่อโคมองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าโคมองนี่พิวไหม นี่ก็พิวนะแต่ว่าเป้น่าจะพิวกว่าใช่ไหม อืมเป้น่าจะพิวกว่านิดนึง ส่วนกองหน้าก็อันนี้แล้วกัน อยากได้ฮาแลนด์ผมคิดว่าอาทิตย์นี้น่าจะฮาแลนด์มานะ Player of the Week อะ น่าจะฮาแลนด์นะ รอเลยผมจะเอามาเล่นครึ่งแรกเอ้าแล้วเขาถอดใจเลยหรือเปล่า จังหวะนี้เปิดมาเกียร์ลูกเบิด ดีด เคลียร์มาครับเดอะปอ นาโชมงตั้งมาไม่ได้ครับลุดฟันนี้ตลอยแทงมาครับนาโชดักได้แล้ว เดวิสเอา จะเบิ้ลเข้ากลางครับแล้วเขาแทงมาที่ เมสซี่ ยิงโอ้โหเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมจากริโอเนลเมสซี่ครับ เป็นร่าง อ่า booster ครับ โดนแล้วไงเรา อย่างคมอ่ะ ผมพลาดเองครับตรงนี้นะ ผมปล่อยไปหน่อย แล้วยิงแบบยิงดีด้วยนะยิงแบบแสกไปเลยนะครับ อุ้ยแล้วเขาจะแก้เกมเปลี่ยนตัวหรือเปล่าเราไม่เปลี่ยนไง เรามั่นใจใน line up ของเราครับ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะเกียร์ลูกเปิดได้นะครับขอลองใหม่อีกครั้งนึงกัน เอาจังหวะนี้แทงช้าไปครับ ฟานได ออกมาที่เดวิส เดวิสแต่กลับมาฟานได คามิโซเบิร์นจังหวะเดียว จังหวะนี้เมสซี่โอ้โห เตะไม่ดีเท่าไหร่ครับเป็นช่วงหันหลัง คามิโซครับ ไม่ถึงเฉยเลย ถอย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 ก่อนถอยก่อนสวยครับ ดารัว ดาโลสิ ดาโลแปะออกมา เอาแล้ว เมสซี่จะแทงดอกนี้ไม่ถึงยังไม่ได้แทงเลยโดนกระแทกก่อน ไปแล้วครับเดอปอ เดอปอไว้ยังไง เอาเปิดไม่ดีเท่าไหร่แต่เคลียร์มาได้ครับ ซิโก้แปะออกมา คามิโซแปะออกมาครับ ติดคาเซมิโร่แต่คามิโซดักมาอีกหรือเปล่า เอาแล้วติดกันครับติดติดไปติดมา อือหือดักได้อีกแล้ว โอ้โหแล้วเม็ดอัพไม่โดนครับแล้วก็ยิงมา จังหวะนี้สเตเกนเคลียร์ไปก่อน โอ้โหมันมากมันมาก เมสซี่แปะมา โอ้โหแปะแคม มาควินยอสครับ เปิดออกมาดาโลดักได้ แต่เข้ากลางมาโอ้โหไม่แปะให้ซิโก้เลยพี่ และคามิโซผมดักไม่โดน จังหวะนี้จูดเบงแฮมยกมาจังหวะนี้เลวานโอ้โหเคลียร์ออกไปก่อน อือหือหัวใจจะวายบันมิสกา แตะออกมา ดักได้ครับ อ่าจังหวะนี้เป็นเกมสวนกลับของเรามั่ง โอ้โหมันจะไปยังไงอะมุมเนี้ยอ้าวแล้วดักได้ครับ ดักได้อีก ดาโล แล้วเดอะปอไว้ยังไงหมุนนิดนึงหมุนนิดนึง double touch แล้วปั่น เกือบครับ อ่าเราไม่เปลี่ยนตัวครับ เรามั่นใจในทีมของเราไปแล้วไปแล้วประธาน chop turn มาจังหวะนี้ stunning เรียบร้อยโอ้ย เอ็มบัปเป้ผม chop turn มาแล้ว stunning จังหวะนี้อย่างสวย ให้ดูภาพช้าได้หรือเปล่าจังหวะนี้วิ่งมาไม่ได้ดูภาพช้าครับผมแต่ stunning ไปดอกนี้ตะข่ายแทบขาด สองประตูต่อหนึ่งครับเป็นฝั่งของผมที่นำไป และเขาจะเกียร์ลูกเปิดมาลุดฟนิดลอยแตะมาผมให้ฮาแลนด์นั้นไม่ถึงครับผม จังหวะนี้คามิโซจะแทง เราต้องเปลี่ยนตัวบ้างแล้วแหละ แล้วเขาเบิ้ลมาฮาแลนด์ นาโรดักได้ครับ เมสซี่แปะออกมา คัมบิโซ นี่ไง เปิดมาที่คัมบิโซครับ จิ้มอย่างงี้ โอ้โหไม่ได้คัมบิโซจิ้มดีแล้วแทงจังหวะนี้ไม่ถึงไม่ถึงแบ็คแฮม อ้าวจังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โห หมดเวลาไปครับผมนะสำหรับเกมนี้ครับก็เป็น ฝั่งของผมนะครับที่ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับผมอุ้ยเป็นเลยสิบ ถือว่าเป็นเกมที่มันมากนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ผมก็จะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับจะกลับมาทำคลิปบ่อยๆเนาะ ก็จะแบ่งเวลาเรียนแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะบ๊ายบายครับ